สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร้สาระนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปต่อนะครับ การทำรถอเนกประสงค์ นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ทำตัวชัสซีนะครับ ตัวชัสซีก็คือตัว ตัวเหล็กโครงหลักของรถเนี่ยนะครับ ก็ผ่านมาอีกสองวันนะครับ ก็ step ที่สองก็คือทำ ระบบแหนบนะครับแหนบก็ช่วงล่างตรงนี้นะครับ นี่ฮะเนี่ยตรงนี้เลย นะครับ ก็ทำอยู่เกือบสองวันนะครับ ทำวันละนิดวันละหน่อยนะครับ แต่ว่า วันนี้ทำเต็มวันนะฮะก็ได้แค่นี้นะครับ เมื่อวานทำ ประมาณครึ่งวันก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ เมื่อวาน ก็คือเราทำเต้าแหนบตัวนี้นะครับ เมื่อวานทำได้แค่ตัวเดียวเลย นะครับ ก็คือเราขึ้นเต้าแหนบขึ้นมาตัวหน้านะครับ เป็นตัวตายเลย นะครับ ล็อกติดกับแชสซีเลยนะครับ แล้วก็ตัวหลังก็ใช้ตรงเตงนะครับ ของรถกระบะ มาใส่นะครับด้านหน้าเราจะใช้แหนบแค่แผ่นเดียวนะครับ เพราะว่ารถเราไม่ได้หนักนะครับ เบามาก ผมขึ้นไปเหยียบแล้วลงไปหน่อยเดียวเองนะครับน้ำหนักไม่เยอะ นะครับ ก็ตรงเตงก็เนี่ยฮะ ใช้ท่อแป๊บหนาหน่อยนะครับ แล้วก็ เชื่อมยึดไว้กับตัวแชสซี แล้วก็ใช้เหล็กดามไว้อีกหนึ่งแผ่น นะครับ ป้องกัน การหลุดแล้วก็เพิ่มความแข็งแรง นะครับ ตรงเตงตัวนี้เป็นตรงเตงสี่นิ้วนะครับ นี่คือช่วงล้อหน้านะครับ แล้วก็ ด้านหลัง ก็ทำเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็ทำเต้า แหนบ นะครับ เหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ตัวตายเลย ล็อกตายไม่มีการขยับนะครับ เพื่อไว้รับ แหนบตัวหน้านะครับ แล้วก็ เข้าไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตรงเตงเหมือนกันนะครับ แต่เป็นเจ็ดนิ้ว วันหลังๆใช้น้ำหนักรับน้ำหนักนะครับ ก็เลยใช้ตรงเตงสูงหน่อย แล้วก็อีกตัวก็คือ ตัวนี้นะครับแหนบ อันนี้จะเป็นแหนบเสริมอีกตัวหนึ่ง ตัวหลังจะใส่แหนบสองชั้นนะครับ แหนบตัวนี้ก็จะเป็นของ ดีแม็ก นะครับ ตัวหน้าของเป็นของ ไมตี้ นะครับ รถคันนี้ รวม แล้วก็ สองยี่ห้อแล้วนะครับ ตัวเกียร์จะเป็นของ Mazda นะครับ พวงมาลัยจะเป็นของ Nissan นี่ฮะตัวทัสซีขึ้นโครงก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็คง ทำต่ออีกหลายวันนะครับ เรามาอัปเดตให้ดูกันว่า สองวันแล้วนะครับ ได้อะไรบ้าง แล้วก็วันที่ทำทัสซีวันหนึ่งรวมเป็นสามวันนะครับ นี่แหละครับคือรถอเนกประสงค์ ทำไปคิดไปแก้ปัญหาไปนะครับออกแบบไปนะครับเราไม่มีแบบตายตัว นะครับ ขอบคุณครับนะครับสำหรับการเข้ารับชมนะครับจนจบคลิปนะครับหวังว่าท่านจะคงติดตาม การทำรถอเนกประสงค์ part สาม part สี่ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนสำเร็จ ลุล่วงเป็นคันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ